บทที่ 842 300 ล้าน10 เซนมีดสามเล่มที่ไม่มีสีเขียวแม้แต่น้อยตัดต่อไปฉันไม่เชื่อว่าขนสัตว์สีเขียวขนาดใหญ่ของจักรวรรดิจะไม่มีสิ่งใดอยู่ในนั้น ดวงตาของ Shen Yunfei เต็มไปด้วยความโกรธและใบหน้าของเขาก็ซีดขาวส่วนนั้นยังไม่ถูกตัดอาจมีปาฏิหาริย์ ใช่มีมากกว่านี้แน่นอนและที่เหลือทั้งหมดกงเทียนหลงและครอบครัวกงรู้สึกประหม่าอย่างมากในเวลานี้และพวกเขาก็พูดกันทีละคน แคลคูลัสที่ราบลุ่มภาคกลางหมายเลขหนึ่งยังคงตัดหินต่อไป แต่คราวนี้แม้เขาจะทำอย่างระมัดระวังมากขึ้นราคาประมูลของขนแกะชิ้นนี้สูงเกินไป ทำลายสถิติการประมูลหินดิบในที่ราบภาคกลางโดยตรง10 นาทีต่อมาขนแกะสีเขียวของจักรวรรดิที่สูงเสียดฟ้าผืนนี้ก็ถูกตัดออกจนหมดในที่สุดแต่ทั้งห้องโถงก็ตกอยู่ในความเงียบสนิทและใบหน้าของหลายคนก็กระตุกหนึ่งมีดสวรรค์หนึ่งมีดนรก300 ล้านและ10 เซนได้ลดลงแล้วในครั้งนี้ หินทั้งก้อนถูกตัดเปิดออกอย่างสมบูรณ์แต่ในบรรดาขนแกะสีเขียวขนาดใหญ่ของจักรพรรดิมีเพียงเศษสีเขียวของจักรพรรดิที่มีขนาดเท่าไข่นกพิราบเหลืออยู่และคุณภาพของมันก็ดูไม่ค่อยดีนักประมาณ10 ล้าน หลายคนที่มาร่วมงานเป็นผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมอัญมณีและพวกเขาสามารถประเมินราคาคร่าวๆได้อย่างรวดเร็ว10 ล้านเทียบกับ300 ล้าน10 เซนคืออะไร Shen Yunfei ยังคงจ่าย300 ล้านด้วยเลือด ฉันเป็นเด็กดีโชคดีที่ฉันไม่ได้ยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับหินก้อนนี้ ไม่อย่างนั้นฉันจะต้องตายนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มองดูฉากนี้ด้วยความรู้สึกหวาดกลัว นี่300 ล้านสำหรับหนึ่งมีดผู้ชมหลายคนอ้าปากค้างด้วยความตกใจในขณะนี้ คลิก Shen Yunfei ถูกสายฟ้าฟาดจากฟ้าดวงตาของเขาหม่นหมองเมื่อมองดูฉากนี้ เดิมทีเขาต้องการที่จะจับเจียงเฟิงให้ตายในเกม แต่สุดท้ายเขาก็ตกลงไปเองและเขาก็แพ้อย่างยับเยิน และมันยังเกี่ยวข้องกับใบหน้าของเขาฉู่เทียนเยเว่เฝ้าดูกระบวนการเดิมพันหินตลอดเวลา เมื่อมองไปที่ใบหน้าเศร้าหมองของ Shen Yunfei เจียงเฟิงยิ้มและพูดว่า Young Master เชิญวันนี้คุณดูไม่โชคดีเลยคุณซื้อสิ่งนี้ในราคา300ล้านหยวนเหรอตอนนี้นอกจากเทียนยูสโตนที่โชค ดีแล้วคุณยิงอะไรคุณไม่ใช่แค่ใช้เงิน2 ล้านไปกับขยะชิ้นเดียวหรือ ปอดของ Shen Yunfei แทบระเบิดเมื่อเขาได้ยินเช่นนั้น จากนั้นเขาก็พูดอีกครั้ง อย่างน้อยฉันก็ตัด Imperial Green ออกมาหนึ่งชิ้นคุณเคยเห็น Imperial Green ไหมคุณช่วยตัด Imperial Green ออกจากเศษขนแกะชิ้นนั้นที่คุณซื้อมาในราคา2 ล้านได้ไหมคุณคิดว่าฉันทำจริงๆมัน เป็นไปไม่ได้ที่จะผลิตสีเขียวของจักรวรรดิปากของเจียงเฟิงแสดงความเย้ยหยันนี่เป็นครั้งแรกที่คุณเป็นเศษขยะที่มองเห็น Imperial Green คุณรู้ไหมว่า Imperial Green คืออะไร ถ้าคุณตัด Imperial Green ออกได้ฉันจะกินขี้ Shen Yunfei รู้สึกหงุดหงิดจนแทบลืมตาไม่ขึ้นหนาวมากกินเซ่อเหรอ เจียงเฟิงส่ายหัวเล็กน้อยจากนั้นมองไปที่ปรมาจารย์ฉือเจีย แล้วพูดว่าโมชิ ฉันอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงไปครู่หนึ่งความหมายคืออะไร หินโม่ในวงพนันหินมีสองวิธีในการตัดหินหนึ่งคือตัดโดยตรงด้วยเครื่องตัดหินซึ่งรวดเร็วและมีประสิทธิภาพอีกวิธีหนึ่งคือการเจียนวิธีนี้มีประสิทธิภาพช้าและใช้พลังงานมากแต่อัตราการตัดผิดพลาดก็ต่ำเช่นกัน โดยทั่วไปวิธีการเจียนจะใช้หลังจากที่หินเห็นเป็นสีเขียวแล้ว เจียงเฟิงถามจริงๆว่ากำลังบดตอนนี้หรือไม่เต่าดินย่อมเป็นเต่าดินเจ้ารู้หรือไม่ว่าแคลคูลัสคืออะไรเจ้ายังต้องการบดขยะชิ้นนี้อีกหรือ Shen Yunfei เย้ยหยัน บทที่ 843 เขากากเขาไม่รู้ว่าการพนันด้วยหินคืออะไรและฉันไม่รู้ว่าเขาได้ยินคำว่าโม่หินมาจากไหนฉันคิดว่าเขาพยายามแสร้งทำที่นี่มันทำให้ผู้คนหัวเราะจริงๆกลุ่มทันทีฉวยโอกาสเย้ยหยันกันไปมา ล่ามหินยังค่อนข้างดูถูกเขาเป็นล่ามหินอันดับหนึ่งในเซ็นทรัลเพลนถ้าไม่ใช่เพราะการประมูลครั้งนี้เขาคงไม่ขายขยะประเภทนี้เป็นการส่วนตัว อย่างไรก็ตามเมื่อเห็นว่าชูเทียนยูยืนอยู่ข้างเจียงเฟิงตลอดเวลาและวงพนันหินก็มีกฎของตัวเองวิธีการขายหินจะต้องเป็นไปตามความต้องการของแขกดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงระงับความรังเกียจในตัวเขา ใจและเริ่มลงมือทำ คุณเจียงสิ่งนี้สามารถทำได้ด้วยวิธีอื่นหรือไม่ผู้ประมูลเก่าชางกูอังกิ้งทนไม่ได้อีกต่อไปดังนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะก้าวไปข้างหน้าและพูดอะไรบางอย่างเฮ้ อย่างไรก็ตามขณะที่เขาพูดจบล่ามหินก็ส่งเสียงออกมาอย่างประหลาดใจ หลายคนอดไม่ได้ที่จะมองเขาทันทีเมื่อได้ยินเสียงและหลายคนอดไม่ได้ที่จะหรี่ตาเมื่อมองแวบเดียวคำพูดของซ่างกวนชิงก็ติดอยู่ในลำคอของพวกเขา การแสดงออกของ Shen Yunfei และกลุ่มตระกูลกองก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเช่นกันเพียงสองจังหวะและคุณเห็นสีเขียว ในเวลานี้ล่ามหินได้กำจัดร่องรอยของการดูถูกออกไปและเริ่มเร็วขึ้น หลังจากนั้นไม่นานเจไตน้ำแข็งขนาดเท่าเล็บมือก็ถูกบเด็กขยี้อย่างรวดเร็ว พอฟอฟอฉันคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติ ปรากฏว่ามันเป็นหยกน้ำแข็งชิ้นเล็กๆนี่เป็นเพียงชิ้นเดียวและมีราคาประมาณ100,000 หยวนเท่านั้นฉันจำได้ว่าคุณใช้เงินไป200 หยวนกับชิ้นส่วนนี้ขยะหมื่น Shen Yunfei ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อเขาเห็นสิ่งนี้จากนั้นรู้สึกว่าความลำบากใจของเขาหายไปมากและเขาแทบรอไม่ไหวที่จะเริ่มเยาะเย้ยเจียงเฟิง ทั้งครอบครัวของตระกูลกองก็ตามมาอย่างรวดเร็วในเวลานี้เยาะเย้ยกันพวกเขาทั้งหมดต้องการที่จะแก้ไขความอับอายของ Shen Yunfei แม้ว่าการสูญเสียเลือดของ Shen Yunfei ถึง300 ล้านจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ฉันยังรักษาหน้าไว้ได้คนอื่นอดไม่ได้ที่จะส่ายหัว2 ล้านก็หายไปเช่นกันปั่นต่อครับแต่ในขณะนี้เจียงเฟิงพูดอีกครั้งยังบท ถูความโกรธในใจของผู้ล่ามศิลาก้อนแรกในที่ราบลุ่มภาคกลางก็เกิดขึ้นทันทีและเขากอดไม่ได้ที่จะมองไปที่เจียงเฟิงเขารู้สึกว่านี่เป็นการหลอกลวงเล็กน้อยและหยกหยกก็ถูกกำจัดออกไปแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นเพียงเสียแล้วยังต้องบทอีกเหรอ บทมันชูเทียนยูไม่สามารถเข้าใจเจตนาของเจียงเฟิงในเวลานี้ แต่เนื่องจากเจียงเฟิงพูดเธอจึงต้องเชื่อฟังโดยธรรมชาติล่ามหินดูเสียใจ แต่เนื่องจากชูเทียนยูพูดเขาก็ได้แต่กัดฟัน เต่าเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถบดสีเขียวของจักรพรรดิได้จริงๆเจ้าคิดว่าสีเขียวของจักรพรรดิคืออะไร ลูกแก้วที่คุณเห็นได้ทุกที่บนถนน Shen Yunfei หัวเราะเยาะเย้ยอีกครั้ง อย่าผลักดันตัวเองไปไกลเกินไป ผู้เฒ่าผู้แก่ในวงพนันหินก็รู้สึกว่าการกระทำของเจียงเฟิงมากเกินไปเล็กน้อยและพวกเขาก็พูดในเวลานี้และแม้แต่บางคนที่ไม่มีความอดทนที่จะดูก็หันมารอบซ้ายคชา นี่มันอะไรกันแต่ในขณะนั้นอาจารย์ฉือจี้ซึ่งแต่เดิมเต็มไปด้วยความโกรธและเสียใจก็สั่นอย่างรุนแรงและเสียงของเขาก็บิดเบี้ยวเร่งความเร็วอีกครั้งหวดหอวดอ ความเร็วของโมชิของเขาเกือบถึงจุดสูงสุดของอาชีพโมชิของเขาในขณะนี้ความตกใจในดวงตาของเขาทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆและร่างกายของเขาเกือบจะตึงเครียดจนถึงขีดสุด สัมผัสสีเขียวมรกตอันบริสุทธิ์ส่องประกายระยิบระยับอะไรอีกชิ้น อิมพีเรียลกรีนร่างกายของ Shen Yunfei สั่นอย่างรุนแรงและใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากอีกครั้ง ดวงตาของคนอื่นๆก็ปะทุขึ้นด้วยความสยดสยองพวกเขารู้สึกหายใจไม่ออกเมื่อมองไปที่สีเขียวอิมพีเรียลชิ้นนี้ซึ่งอาจสร้างโอกาสในการตัดหินในเมืองจงหยวน บรรดาเซียนใหญ่ในวงพนันศิลาที่หันหลังและจากไปก็หยุดทันทีหันกลับมาอย่างกระทันหันและตกใจครั้งแล้วครั้งเล่า บทที่ 844 สายตาที่น่าตกตะลึงทั้งหมดจับจ้องไปที่หินขรุขระในขณะนี้แม้ในขณะนี้หลายคนกลั้นหายใจ ล่ามหินคนแรกในเซ็นทรัลเพลนรู้สึกประหม่ามากขึ้นเรื่อยๆและผู้พิทักษ์ถนนก็ระมัดระวังมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเศษหินหลุดออกทีละเล็กทีละน้อยความตกใจในดวงตาของเขาก็กลายเป็นความสยดสยอง แคลคูลัสจบลงแล้วและน้ำก็ไหลเชี่ยวชิ้นส่วนของสีเขียวจักรพรรดิซึ่งมีขนาดประมาณลูกฟุตบอลและมีสีเขียวมรกตที่งดงามปรากฏอยู่ในสายตาของทุกคนราวกับว่ามันใสราวกับสระน้ำใส นี่คือสีเขียวอิมพีเรียลคุณภาพสูงจริงหรือปริมาณนี้ทำลายสถิติของเมืองจงหยวนหรือไม่ ห้องโถงตกใจและทุกคนดูตื่นเต้นเมื่อเห็นฉากนี้ราวกับว่าพวกเขาเปิดหินก้อนนี้โดยทั่วไปบางทีพวกเขาอาจได้เห็นสถิติใหม่ในวันนี้คุณเจียงฉันขอโทษคุณสำหรับความขลาวของฉันก่อนหน้านี้ ล่ามหินคนแรกในที่ราบภาคกลางหันกลับมาและขอโทษอย่างจริงใจต่อเจียงเฟิงนี่เป็นครั้งแรกที่เขาตัดสินหินผิดอย่างจริงจังในรอบหลายทศวรรษว่ากันว่าหากคุณบดหยกชิ้นนี้หากคุณตัดมันออกด้วยมีดเพียงเล่มเดียว เขามีโอกาสมากที่จะกลายเป็นคนบาปชั่วนิรันดร์ในโลกหยก คนอย่างเขาที่หมกมุ่นอยู่กับหยกมาทั้งชีวิตถือว่าหยกทุกชิ้นเป็นงานศิลปะที่สมบูรณ์แบบ หากหยกชิ้นนี้มีรอยแตกอีกมันจะเป็นอาชญากรรมที่เลวร้ายสำหรับเขา คุณเจียงฉันต้องการหยกชิ้นนี้100 ล้าน ดวงตาของพ่อค้าอัญมณีร่างท้วมร้อนเผา คุณกำลังฝันอยากจะซื้ออิมพีเรียลกรีนคุณภาพเยี่ยมชิ้นใหญ่ในราคา100 ล้านงั้นหรือฉันจะเสนอ200 ล้าน ชายชรายื่นข้อเสนออย่างตื่นเต้นฉันจะเสนอเงิน250 ล้าน หลังจากตกตะลึงอย่างมากหลายคนในห้องโถงก็ตกอยู่ในความตื่นเต้นอันร้อนแรงทันทีใบเสนอราคาพุ่งสูงขึ้นจนสุดและแทบจะในทันทีพวกเขาทะยานขึ้นสู่ราคา300 ล้านอันน่าสะพรึงกลัว กงหลิงซานรู้สึกงี่เง่าเล็กน้อยเมื่อเห็นฉากนี้เธอไม่ได้รู้สึกตัวในตอนนี้เธอไม่เคยกล้าคิดเกี่ยวกับตัวเลข300 ล้านพี่เขยของฉันทำเงินได้มากอย่างที่เธอนึกไม่ถึงด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว แม้แต่เซียวจ้านที่เกิดมาเป็นราชาแห่งหน่วยรบพิเศษกอดไม่ได้ที่จะเขย่าร่างกายของเขาในตอนนี้เขาเคยผ่านประสบการณ์การต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัวในสนามรบและการแข่งขันขั้นสูงสุดก่อนที่เขาจะเกษียณแต่เขาได้รับ300 ล้านในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจเหนือการรับรู้ของเขา ท้ายที่สุดเซียวจ้านเป็นราชาแห่งหน่วยรบพิเศษรุ่นก่อนหลังจากที่เขาตกตะลึงเขาก็สงบสติอารมณ์ได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าเขาจะเกษียณแล้วแต่เลือดของเขาก็ไม่เย็นชาบางทีอาจกลับสู่จุดสูงสุดของเขาจากสนามแห่งนี้ เขาจะไม่พอใจที่จะเป็นแค่หัวหน้าเพราะการสมรู้ร่วมคิดที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งในสนามรบต่างประเทศกองกำลังพิเศษจานลองของพวกเขาถูกกวาดล้างเขายังได้รับบาดเจ็บหนักและต้องเกษียณเพื่อใช้ชีวิตอย่างสันโดษ เซียวจ้านไม่เคยยอมแพ้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาแอบฟื้นตัวและมองหาโอกาสแต่ความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้นั้นแข็งแกร่งเกินไปเขาไม่เคยเห็นความหวังริบหรี่เลยจนกระทั่งตอนนี้เขาได้เห็นความหวังที่แท้จริงอย่างคลุมเครือ เซียวจ้านซ่อนตัวไม่ได้อีกต่อไปเขาต้องการกลับมาเจียงเฟิงปลุกจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของเขาอีกครั้ง เขาหายใจเข้าลึกๆและระงับอารมณ์ทั้งหมดไว้ในใจจากนั้นเขาก็มองไปที่เจียงเฟิงด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างจริงใจในสายตาของเขา ชูเทียนยูมองไปที่เจียงเฟิงในเวลานี้และความกลัวในดวงตาของเขาก็แข็งแกร่งขึ้น นี่คือปรมาจารย์นิกายในอนาคตของพวกเขาหรือไม่